No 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 ไม่ค่ะ อย่าถ่ายค่ะ อย่าถ่ายค่ะ นี่เมย์เองค่ะ ไม่ใช่เฮลี่ค่ะใจเย็นนะคะ ผิดคนละค่ะ
Make me feel a little higher. The things you do, they make me higher. You make me feel.
Hi everyone สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเห็นลุคเซเลบขนาดนี้นะคะจำกันได้หรือเปล่าอ่ะ หืมนี่เมย์เองนะคะ เหมือนใช่ปะเออ วันนี้นะคะเราจะมาลองแต่งเป็น Hailey Bieber นะคะ เดี๋ยวจะมาลองแบบ create outfit ตาม Hailey นะคะ ประมาณสักแบบ สี่ห้า ลุคนะคะ ให้ทุกคนดูกันว่าแต่งเป็น Hailey Bieber เนี่ยต้องแต่งยังไงแล้วแบบจัสตินบีเบอร์จะเข้าใจผิดเอาแหวนเพชรมามอบให้หรือเปล่าก็ไม่รู้ Oh my god เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าต้องทำยังไงบ้างค่ะ let's go โอเค ขั้นแรกนะคะ สิ่งที่เราต้องมีก็คือนี่เลยค่ะ ต่างหูห่วงสีทองนะคะ หรือว่าเรียกว่า hoop earring นะคะ ก็จะเป็นไซส์แบบปานกลางประมาณนี้นะคะ ก็เฮลี่เขาจะใส่แบบต่างหูแบบนี้นะคะ ติดตัวตลอดเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่สองก็คือนี่ค่ะ แว่นตากันแดดนะคะ ทรง cat eye แต่ว่าเป็น oversize แบบนี้ ซึ่งความบังเอิญก็คือเมย์มีอันเดียวกันพอดีนะคะ อันนี้เป็น Celine รุ่นแบบเก่าแล้วเขาไม่ผลิตแล้วนะคะอันนี้เป็น old Celine นะคะ ต่อไปสิ่งสำคัญก็คือนี่ค่ะ scrunchie นะคะ เพราะว่าถ้าสังเกตทุกรูปนะคะ เขาจะแบบม้วนผมเป็น low bun ตรงเนี้ยก็คือแบบมัดผมแล้วก็ใช้ scrunchie แบบนี้นะคะสำหรับทุกลุคเลย เดี๋ยวเรามัดผมกัน เสร็จเรียบร้อยแล้ว แว่นพร้อม ต่างหูพร้อม หน้าก็เหมือน เออ ผมก็เหมือนนะคะ โอเค ไปแต่งตัวกันค่ะ สำหรับลุคที่หนึ่งนะคะ ก็จะง่ายมากๆเลยนะคะ เมย์ก็จะใส่เป็น hoodie สีดำนะคะ แล้วก็เลกกิ้งกีฬาธรรมดาเลยนะคะ สีดำขายาวนะคะ ประกอบกับรองเท้าผ้าใบนะคะ จะมีลายสีแดงๆนิดนึงนะคะ เหมือนของเฮลี่เป๊ะๆเลยค่ะ แล้วก็เสื้อคลุมของสามียืมมาก่อนนะคะ ส่วนกระเป๋านะคะ เมย์ก็จะใช้กระเป๋าสีดำที่เมย์มีอยู่แล้วนะคะ ที่เป็นทรงคล้ายๆกันเอามาถือแบบเนียนๆไปเลยค่ะ สำหรับลุคที่สองนะคะ ก็ยังเก็บ hoodie ตัวเดิมเอาไว้อยู่นะคะ กางเกงเมย์ใส่เป็นแบบกางเกงขาสั้นมากๆข้างในนะคะ จะได้ไม่โป๊ค่ะ แล้วก็เสื้อ blazer นะคะ เป็นเสื้อ blazer ของสามีนะคะ เพราะว่าเราต้องการความ oversize ใช่ปะ ก็ใช้เป็นสีเทานะคะ เหมือนตามรูปเลย ส่วนรองเท้าผ้าใบนะคะ เมย์เปลี่ยนเป็นแบบสีล้วนๆแทนนะคะ จะได้แบบว่าเหมือน reference ของเราค่ะ ลุคต่อมานะคะ เมย์ก็ยังใส่กางเกงขาสั้นตัวเดิมนะคะ ที่เป็นสีดำนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆจะใส่สียีนก็ได้พอดีเมย์ไม่มีนะคะ แล้วก็เสื้อเชิ้ตนะคะ เป็นเสื้อเชิ้ต oversize นะคะ สีขาวธรรมดาเลยนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ของน้องสาวเมย์เองนะคะ เป็นแบบเสื้อผ้าสำหรับ plus size นะคะ ส่วนถุงเท้าเมย์มีถุงเท้าที่คล้ายๆกันพอดีนะคะ แล้วก็ใส่เป็นรองเท้าผ้าใบคู่เดิมกับกระเป๋าใบเดิมเลยค่ะ มาถึงลุคนี้นะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็เป็นเสื้อยืดสีขาว oversize นะคะ ที่แบบมีอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ จะใส่ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ แต่พอดีเมย์มีใหญ่แค่นี้นะคะ ส่วนกระโปรงนะคะ เมย์มีเป็นลายเดียวกัน แต่ว่าพอดีเฮลี่เขาใส่กางเกงนะคะ ก็เนียนๆไปได้นะคะ กระเป๋าเมย์ไม่มีสีฟ้านะคะ อันนี้คือฟ้าสุดที่เมย์มีแล้ว ก็เลยจะใช้ใบนี้ไปก่อนนะคะ ส่วนรองเท้าเป็นคู่เดิมค่ะ แต่ว่าถุงเท้าเมย์เปลี่ยนเป็นถุงเท้าที่แบบยาวแค่ตาตุ่มนะคะ จะได้แบบไม่เห็นถุงเท้าค่ะ สำหรับลุคนี้นะคะ เมย์ก็จะใส่เป็นกางเกงยีนนะคะ ตัวโปรดของเมย์เลย ตัวนี้แบบใส่มานานมากแล้วนะคะ แล้วก็ใส่กับเสื้อตัวเล็กๆนะคะ จะเป็นสายเดี่ยวก็ได้สีดำนะคะ คลุมด้วย blazer oversize ค่ะ อันนี้ยึดมาจากสามีอีกแล้วนะคะ บวกกับรองเท้าบูทส้นสูงนะคะ แล้วก็กระเป๋านะคะ เมย์ใช้ของ Bottega ค่ะ เป็นไงคะ ลุคนี้เหมือนมากๆ สำหรับลุคนี้นะคะ ก็เปลี่ยนแค่เสื้อแจ็คเก็ตนะคะ มาเป็นเสื้อแจ็คเก็ตหนังนะคะ oversize เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เปลี่ยนรองเท้าผ้าใบนะคะ เป็นรองเท้าแวนสีดำนะคะ ให้เหมือนเฮลี่เป๊ะๆเลยค่ะ สำหรับลุคนี้นะคะ ก็ส่วนบนจะเป็นเหมือนเดิมนะคะ เป็นแจ็คเก็ตแล้วก็เสื้อยืดตัวเดิมนะคะ ไม่เปลี่ยนกางเกงนะคะ เป็นกางเกงหนังมันแบบนี้นะคะ แล้วก็เข้ารูปนะคะ กับรองเท้าบูทส้นสูงตัวเดิมค่ะ ก็มาถึงลุคสุดท้ายกันแล้วนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนมาใส่เสื้อยืดสีขาวนะคะ แล้วก็ใส่ทับในด้วยกางเกงยีนส์รีวายตัวเดิมนะคะ ส่วนรองเท้านะคะ เป็นรองเท้าผ้าใบสีดำของ Vans ค่ะ สำหรับเสื้อ Trench Coat Oversize ตัวนี้เป็นของ Burberry นะคะ ซึ่งน่าจะเป็นตัวที่แบบเมย์ได้ยึดมาจากแม่ของเมย์เอง <laughs> หลบปาปารัสซี่นิดนึงค่ะ โอ๊ย โอเค ก็จบกันไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างทุกคนเหมือนเปล่ามันง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่าเมย์อ่ะจริงๆก็มีเสื้อผ้าเป็นสีสันหรือสไตล์ที่คล้ายๆเขาอาจจะไม่มีพวกที่เป็นสีฉูดฉาดแบบว่าเหมือนที่เฮลี่เขามีนะคะ แต่พวกสิ่งแบบอะไรเรียบๆที่เป็น oversize อะไรพวกนี้เมย์ก็ชอบอยู่แล้วนะคะ เป็นการแต่งตามที่แบบขุดสิ่งของในตู้ขึ้นมาทำตามได้ง่าย ๆเลยค่ะ แล้วก็ใช้พวกแบบเสื้อแฟนเสื้อสามีอะไรอย่างเงี้ยเอามาเอามาลอง create ลุคนี้กันดูก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ยังไงถ้าทุกคนชอบแบบคลิปสไตล์นี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วย แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย